คือสังเกตว่าร้านเราปลาวาฬเข้าชุม
มามาแป๊บพี่มาตอนไหนก็จะ พี่จะประมาณการันตีออกจากร้านไปแบบรวมทุก
เออ
step เกินสองร้อยคันจริง
เรามีโปรดีโปรพิเศษอะไรอ่ะ
ๆส่วนมากจะเป็นแคม remap ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ไล่เร็วสุดที่ยืนพื้นเลยร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบเจ็ด จี พี เอส ถือว่าแรงนี่แรงเลย
และหน้าไมค์มาเท่าไหร่
ถ้าเป็นยางสภาพนี้หน้าไม้
ยางยางอย่างนี้เป็นเบอร์
หน้าตาโง่อย่างนี้หน้าไม้เกือบร้อยห้า
โอ้โห เจ็ดสิบเก้าสิบ
ใช่ยางเดิมเลยครับก็หน้าไม้เกือบร้อยห้าสิบ สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับแล้วก็ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ รถเกียร์รถสายพานมี Synthetic ร้อยรถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์สามสิบนะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์สี่สิบใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ คือเก่านั่นแหละวันนี้เหมือนเดิมคุ้นๆประวานเหมือนเดิมพี่
เออ
วันนี้พี่เอ็กซ์มาหาพี่เอ็กซ์ถาม
ทำไมวันนี้อีกคือสังเกตว่าร้านเราปลาวาฬเข้าชุม
มามาแป๊บพี่มาตอนไหนก็จะพี่จะประวาน
เออ ปลาวาฬเข้าชุมมากเลย
ผมคิดว่าผ่านมือผมน่าจะ
วันเราดักปลาวาฬอย่างเดียวเลยว่ะ
เกินการันตีออกจากร้านไปแบบรวมทุก step เกินสองร้อยคันที่ผมทำไปอ่ะ
แล้ว
ถึงจริงๆ
แล้ว เรามีโปรดีโปรพิเศษอะไรอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นแคม remap ที่ที่ที่ฮิตแล้วก็จะมาค่อยมาเป็นห้าหก ครับ
แคม
ก็ remap
แล้วก็ remap
ไม่ทำอะไรเลยคือ
ไม่ทำอย่างอื่นเลย
คือจริงๆภาษาภาษาช่างก็คือเครื่องไม่แกะบางคนก็ถามเอาไม่แกะจะใส่แคมมาไงก็มันเป็นภาษาว่าคือไม่ได้รื้อเสื้อฝาออกมา
ครับ ไม่ได้รีข้างล่างอะนะว่าไง
อ่าก็คือแบบถอดแค่แคมแล้วก็ตั้งวาล์วแค่นั้นแค่นั้นเลยจริงๆ
อ๋อ แล้ว ไอ้เรื่อง ตัวแคมเนี่ย
ครับ
กับ remap เนี่ยโปรเราอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ถูกปกติมัน สองพันสี่ร้อยตอนนี้ผมทำอยู่
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า พันแปดร้อยอะไรพันแปดร้อยทอนบาทนึง
ตีไปพันแปดมีทอน
ใช่ครับ การันตีเลยว่าวิ่ง
แรงม้าโดยเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่
สิบสี่ม้า
สิบสี่แรงม้า
บวกลบครึ่งตัว
โอ้
ครับคันแรงก็สิบสี่แรงครึ่งเลย
ครับ
มันก็เป็นบางคันจริงๆแต่ผมก็พยายามหาคำตอบอยู่
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยบางคันไม้เยอะมันหลวม เปล่าบางคันในไม้เยอะก็ก็แรง
ก็ยังแรงอยู่
ใช่ครับมันก็แปลกเรื่องประวานเนี่ยก็พยายามเก็บข้อมูลนะ
เออ แล้วโปรนี้โปรนี้จบวันไหน
รู้สึกว่าแอดมินเขาจะบอกน่าจะจบ จบอาทิตย์นี้หรือไม่แน่ใจครับแต่ว่าแต่ว่าผมบอกเขาต่ออยู่
อาทิตย์นี้ก็ อ๋อเพราะวันนี้วันที่ถ่ายทำคือวันที่เจ็ดสิงหา
ใช่ครับแต่น่าจะออนในอาคาร
ถ้าต่อก็ต่ออีกเป็น
ก็ต่อคือเขาจัดเป็นแคมเปญ
ครับ
ก็คือลงทะเบียนไว้มาใช้สิทธิ์ทีหลังได้
อ๋
อ่าก็คือโปรมันจะมีดีล
อ คือยังไม่มีเงินตอนเนี้ยลงไว้แล้วก็บอกเขาว่าสิ้นเดือนก็ได้เผื่อมีตังค์วันสิ้นเดือน
ลงไว้ก่อน ใช่แล้วเรารถก็มาทำอีกทีนึงก็ได้
อ่า
ก็คือไม่ได้มาเลยเขาจะทำเป็นแคมเปญไว้
ครับก็น้องๆที่ดูวิดีโอนี้ก็แสดงว่ายังทันนะ
จริงเพราะประวานบางทีน้องๆต่างจังหวัดอาจจะแบบเอ้รู้สึกไม่แปลกแต่ประวานในกรุงเทพ เยอะมากที่เยอะจริงๆเยอะมากๆเลย
ครับ มันเป็นโมเดลยอดฮิตเลย
ใช่ครับ
ก็ไอ้นั่นไงเต้าหู้แปดริ้วไปปั่นไว้อะนะ
<laughs> เดี๋ยวรถเยอะจริงรถเยอะมาก
พาพี่ไปดูหน่อยดีกว่าว่ามันมียังไงบ้างแคมมันเป็นยังไง
เอ อ วันนี้มามาวันเบาบางนะเมื่อวานนี่
ออนเบาบางใช่ไหมดีแล้วถ้าเกิดว่ามาเยอะมันไม่ได้คุยกัน
เมื่อวานนี่ทำ โอ้เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ไม่ได้ออกจากห้องไดโน่เลยเมื่อวานนี่ทำไปหกคัน
<laughs> เออ ครับ
หกคันเมื่อวานนะครับ
แคมที่ที่เราใช้เป็นยังไงพอมีตัวอย่างไหม
วันนี้ วันนี้ก็สามคันแล้ว ได้ได้ ชิ้นเอาแคมมาตัวนึง
ไปรุ่นเราตัวอย่างไหน
แคม เค เค เป็นเป็นแคมที่ เลือกองศาจากแอป X_Tuner นั่นแหละ
โอ้
ครับจริงๆต่อยอดมาจาก ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะ
ครับ
มีแคมลูกเดิมอยู่แล้วแต่ว่า ปรับสดก็คือตามอาการมั่ว
เกียร์แก้ไขปรับมุมไป
ครับเกียร์ตามอาการ ทีนี้มานั่งวิเคราะห์ตัวเลขใหม่ก็เลยบอกเฮ้ยมันมีมุมหนึ่งที่มัน มันด้อยอยู่ผมก็เลยเติมไปมุมเดียว
ครับ
จากอันเก่า
ครับ
อ่าเบอร์มันจะเป็นเบอร์ เค เค หกหนึ่ง เฉยๆตอนแรกผมเติมอันนี้เป็น วี สอง ผมถ้าถ้าพูดภาษาแคมก็คือผมก็คือให้โรงงานผมกินผมทำตัวแบบไปนั่นแหละ
ครับ
ผมเติมมุมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแค่มุมเดียว
อืม
อ่าโลกเปลี่ยนเลย
ได้ ได้ผลดีขึ้นมา
โอ้โห โลกเปลี่ยนเลยแต่ว่าแต่ว่าที่บอกอ่ะมันทุกอย่างมันก็มีได้มีเสียพี่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นไอ้ไม่มีไอ้ตัวแรกอ่ะถ้าอยู่ในรถเบาจะแรงกว่า
อืม คือแบบไม่ได้ปรับแคมอ่า
อ่าถ้าอยู่ในรถเบาจะมันจะแรงกว่า แต่ ปกติปลาวาฬมันมาสภาพนี้กันหมดเลย
โอ้โหเบาไม่มีบอกเลย
เบาไม่มีเบาน้อย
อ้าวนั่นมาแล้วแคม
นี่ครับนี่เป็นเบาน้อย
อย่างนี้เนี่ยก็เลยเรียกรถหนักๆเลย
ก็เลย ใช้รถเดิมๆส่วนมากเดิมๆเลยที่มาทำครับ
เดิมๆแน่นๆเนี่ยดูโอ้ลำนี้มาล้อแม็กด้วย
มอแม็กส่วนมากจะเป็นอย่างนี้หมดเลยพี่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
เออเหอ
เป็นอย่างนี้หมดเลย
สี่ล้อสวยว่ะนาราช
นี่ เป็นตัวนี้นะครับ
อืม นี่
ทำทำ
อ่ะให้ดูใกล้ๆกันกบด้วยด้วย
ทำกันก๊อปเลยนะ กันก๊อปแบบโง่ๆ
อ่า
อ่าบางคนถามเอาเป็นก๊อปกันได้เหรอกันก๊อปคำว่าคำก๊อปโง่ๆมันเคยมีประเภทก๊อปโง่ๆก็คือเอาไปกิ้งเลย
ครับ
แบบไปยังไงไปอย่างนั้น
อ่า
คือถ้าก๊อปผมผมรู้เลย
ครับ
เพราะผมทำเอวแคมไม่เท่ากัน
อ่า
อ่า ต่างกัน ศูนย์จุดสาม อ่ะ
ครับ
ก็คือถ้าก๊อปโง่ๆมาคือยังไงก็รู้ว่าก๊อป
อืม
อ่าก็คือมันไม่มีใครทำ
ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์แต่ถ้าแบบอ่าเป็นแบบคนที่เซียนหน่อยก็อันนั้นมันเป็นเรื่องไม่ไม่ว่ากันมันเป็นต่อยอด
อ่า
อ่าเขามีความสามารถอยู่แล้วอ่า
นี่ รหัสแคมอยู่ตรงนี้ครับ
นี่
ซื้อเพื่อแบบว่าใครอยากซื้อไปไล่เอง
ได้ครับ
ก็สั่งรหัสนี้ไป
เมื่อวานก็มีลูกค้า ไปใส่เองแล้วก็กลับแค่กลับมา remap ก็สิบสี่แรงสิบสี่แรงเหมือนกัน
อืม ก็คือยืนพื้นเลย
ใช่ครับยืนพื้นเลยแต่คันนี้ในนี้คันนี้กำลังวิเคราะห์
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตัวรถหนาๆเป็นยังไงนี่ดู
คันนี้กำลังวิเคราะห์ปวดหัวอยู่ว่าได้แค่สิบสามคันนี้น้อยมากก็เลยงงแต่คันนี้ทำเยอะไป
อ๋อ อ๋อคือทำมาหลายอย่าง
เขาทำมาหลายอย่างมากพยายามเก็บข้อมูลลูกค้าโอ้โหเขาหรือทำคัดหรือทำแบบโอ้โหมันมันเยอะไปเพราะปกติที่ร้านคือลูกค้าจะบอกลูกค้าเลยว่ามาเดิมๆอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราตอนหาตอนหาข้อมูลแคมมันหาแบบเดิมๆไว้
ง่ายสุด อืม
ทีนี้พอไปเติมอะไรเพี้ยนมามันก็เลยแบบได้ประสิทธิภาพที่ผลที่มันน้อยลง
แล้วนี่ถ้าแบบว่าซื้อแคมสมมุติว่าลูกค้าซื้อแคมไปใส่เอง
ครับ ครับ
จะอยู่เท่าไหร่ครับ
แคมก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ครับราคามาตรฐาน ซีเอ็น
อ่า
ซี ทั่วไปครับ
ก็จริงๆแล้วแบบถ้ารวมโปรไปด้วยก็คือ remap
ใช่ครับ
มีแคมรวม remap แต่ใส่ให้ด้วยใช่ไหม
ถ้าไปใส่เอง อันนี้คือพันเจ็ดใส่ให้ด้วยไล่ให้ด้วยส่งงานมาเลย
โอ้โหอันนี้ ลุงแนะนำว่าน้องๆมาทำที่ร้านดีกว่าเพราะบางทีซื้อแคมค่า
มาทำที่ร้านดีกว่า ใช่ครับ โดนสองดอก
remap
แพงกว่า
ไปเจอค่าแรงช่างประกอบอีกนะ
โตโดนไปเสร็จสามพันกว่าผมบอกเลยสามพันกว่าจริงๆนะครับสามพันกว่าจริงๆ
โอ้โห ก็นี่ หน้าตาของแคมนะครับ ส่วนเรื่องการ remap นู่น อยู่ในแท่น
ก็ จี พี เอส ก็จะไม่เยอะ
เออมาดูดีกว่าว่ามันมันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่
G พี เอส จะไม่เยอะเท่าตัวแรกแต่ถ้าวัดกันที่หนึ่งกิโลเอาวินาที
ครับ ครับ
ตัวใหม่เร็วกว่า
อื
คือเต็มไวกว่า
ม
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือไล่เร็วสุดที่ยืนพื้นเลยร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบเจ็ด จี พี เอส
อ๋อ
ถือว่าแรงนี่แรงเลย
และหน้าไมค์มาเท่าไหร่
ถ้าเป็นยางสภาพนี้หน้าไม้
ยางยางอย่างนี้เป็นเบอร์
หน้าตาโง่อย่างนี้หน้าไม้เกือบร้อยห้า
โอ้โห เจ็ดสิบเก้าสิบ
ใช่ยางเดิมเลยครับก็หน้าไม้เกือบร้อยห้าสิบ
หน้าไมค์ก็นี่ลงมานี่เลย
แรง ใช่ร้อยสี่สิบกว่าเลย ยางใหญ่
ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นแคมตัวเก่า
แต่คือถ้าเป็น จี พี เอสก็ประมาณร้อยสามห้าร้อยสามเจ็ด
จีพีเอสร้อยสี่สิบสอง ตัวแรกแต่รถทางจะยาวเป็นสองโลกว่า
อุ้ย โอ
แต่นี่โล้เดียว
โลเดียวเต็ม
คือฟาดเคยลงคลิปไปแล้วเดี๋ยวตัวอย่างให้
ครับ
คือมันฟาดเลยไอ้ตัวนี้คือจะขึ้นแบบทีเดียวม้วนเดียวไม่มีรอ
จบเลย
ม้วนเดียวจบเลยขี่ก็มันนั่งขี่ก็มันแต่ถ้าอันอันตัวแคมเวอร์ชันแรกต้องหมอบ <laughs> เน้นหมอบ
คือก็ต้องบอกน้องๆเนี่ยว่าบางทีแคมเนี่ยมันตัวเดียวอ่ะบางครั้งมันก็ต้องเลือก
ใช่ครับ มันต้องเลือก
ว่าจะเอาระยะทางให้มันเต็มโลนึง
ใช่ครับ
หรือว่าโอ้ล่องยาวๆสองโลสามโลห้าโล
ยาวๆล่องยาวๆเลยอย่างเงี้ย ใช่ครับ
ก็ไปเลือกอีกเบอร์หนึ่งเบอร์แรก
แต่อันเนี้ยการตีมันมันกว่าก็เลยเป็นตัวนี้เพราะ
ครับ
ถามลูกค้ากับบางคนที่เคยใส่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันสองเขาก็ตอบเลยอันสองมันกว่าพี่อันสองมันกว่ามันกว่า
นะ อันสองมันกว่า อ้าวแล้วพูดถึงตัวรถแล้วต้องใช้สเตอร์อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ สเตอร์เดิมเลยนี่พอดีเลยฝากความรู้
นี่นี่นี่
ฝากความรู้พี่
ครับเอาเลย
ทุกคนเลยนะอันนี้คือแบบสายประวานนะ
ครับ
คุณน่ะชอบตกม้าตายกัน
อ่า
ชอบไปเปลี่ยนสเตอร์เดิมมันสิบสิบสี่สามหกจากโรงงานพี่
อ่าครับ
ยางเดิมเลยนะ
ครับ
ชอบไปเปลี่ยนเป็นสิบสี่สามสี่กัน
อ้าว
ทีนี้เอาทำไมผมว่าหลงทาง คุณออกรถวันแรกคุณขี่ขี่รถเดิมดูหรือเปล่า
ครับ
สเตอร์ให้มาเกียร์สี่มันยังไม่อยากจะไปเลยพี่คือมันหนักหนักของมันแล้ว
<laughs> เออ
คือไปลงให้มันหนักกว่าเดิมอีก
ยังจะทะลึ่งไปลงอีก
มันก็เลยไม่ไปส่วนมากคือผมเจอปัญหาคือ
เตะสีแล้วห้อย
โอ้โหไอเกียร์สามร้อยสิบพี่เกียร์สี่ร้อยเดียว เรื่องจริงเลยนะ
ครับ
ก็เลย ถ้ามาทำที่ร้านถ้ายางเดิมๆนะ
ครับ
สเตอร์เดิม
อืม
แต่ถ้าแบบอยากเสียตังค์แล้วก็จี๊ดจ๊าดหน่อยสิบสาม สามสี่ จะอัตราทดจะใกล้ๆเดิมจะใกล้ๆเดิมแต่ว่าจะจีไปเดิมอีกนิดนึง
อ๋อลงหน้าไปเดิม นิดหนึ่งอ่า
คือจะโอ้โหจะขี่มันเลย
แต่ถ้าน้ำหนักตัวมีนี่ต้องต้องลงหน้าแน่นอน
หน้ามันเป็นเป็นสิบสาม สามสี่
เออ
ก็คือจากจริงๆอัตราทดจะใกล้เลยสี่สามหกเดิมๆจะจะใกล้กันเลยแต่อารมณ์ขี่จะจะไม่ดีเท่าสิบสาม
ครับ
สามสี่
ครับ
อ่าแต่ถามว่าประหยัดงบสเตอร์เดิมสเตอร์เดิมวิ่งได้เลยสเตอร์เดิมวิ่งได้เลยเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม แช่ล่องล่อง
เราเปิดรอบเรา remap มันไปได้
ยังตัว remap นี่เราเปิดรอบไปอยู่สักเท่าไหร่
แคมผมสปริงเมาไม่ร้องไปได้ถึงหมื่นสี่ร้อยครับ
ว้าว
มาบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะมันเรื่องจริงบางทีไม่เชื่อทดลองได้แคมบางที่เขาเค้นเกินไปเขาทำมาออกแบบกับกล่องเดิม
ครับ อืม
เปิดรอบไปแค่ เก้าพันห้าร้อย ร้องแล้วสปริงวาล์ว
อ่า
รถคันเดียวกันแต่ถ้าใส่แคมผมไปเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย แต่ว่าผม
ก็คือใช้สปริงเดิมเลย
ใช่สปริงเดิมเดิมไม่เพราะไม่แกะเครื่องอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนมากแต่ว่าผมทำไปลูกค้าแค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย
ครับ
เพราะว่าม้ามันตายที่ หนึ่งหมื่นถ้วน
ครับผม
เกียร์สี่วิ่ง หนึ่งหมื่นถ้วนนะพี่ถือว่าลากรอบขึ้นไปได้แบบ
อืมเต็ม เต็มเปี้ย
เต็มเปี้ยเลยบอกเลยเต็มเปี้ยเลยหนึ่งหมื่นรอบพอดีเลย
เออ ก็คือบางทีน้องๆไล่รถก็อย่าไปดูที่แบบว่าเราไปเปิดรอบสูงสุดเท่าไหร่
ใช่มันดูว่ามันใช้เท่าไหร่
ให้ดูด้วยว่าเกียร์สี่ หรือ final drive อ่ะมันมันทำรอบได้เท่าไหร่ด้วย
อ่า ใช่
คือรถมันมีกำลังไปถึงหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่บางคนบอกมาโหลุงหนูเปิดมาหมื่นห้าพันรอบเลยวิ่งจริงอยู่เก้าพันกว่า
เก้าพันห้า
<laughs> ไม่รู้จะเปิดไปทำอะไร
เก้าพันห้านี่ก็แรงแล้วนะนี่เก้าพันห้านี่ก็ลดแรงแล้วนะ
เออ เออ
ส่วนมากเก้าพัน แปดพันเก้า
เออเร่งตัวเปล่านี่โอ้โหโชว์เลยห้มื่นกว่าหมื่นกว่าลงพื้นดังแหบ
โอ นี่แต่ถ้าสภาพอย่างนี้หน้าไม่จมเลย
นู่นไหนไปดูดิ
เนี่ยคันนี้วิ่งร้อยสามเจ็ดร้อยสามแค่ จี พี เอส เนี่ยกล้องยังอยู่เลยกำลังเดี๋ยวเอาไปจะไปลอง
อ่า
แต่ว่างานเยอะไม่ได้ไปลองที
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นยางเล็กอย่างเงี้ย
นี่
จมไม่เลย
ยางหน้าก็เป็นอ่า
ใช่ครับ
หกสิบเหรอ
แบบสไตล์แบบสไตล์แบบ
รถซิ่งหน่อย
รถซิ่งอ่ะเออ
ซิ่งหน่อยอ่า หลังก็เป็นห้าสิบทับร้อย
ใช่ครับ
เอออันนี้เข้าสูตรอันนี้เข้าสูตร
วิ่งจมไม่เลย ครับวิ่งจมไม่ จี พี เอส ก็ร้อยสามเจ็ดร้อยสามประมาณร้อยสามเจ็ดเลยครับร้อยสามเจ็ดร้อยสามห้า
อย่างนี้เรียกว่ารถตัวหนักแต่ยางเล็ก
ใช่ครับ
เออ
แบบบางทีแบบบางคนน้องๆเขาก็มีสไตล์แต่ว่าในกรุงเทพปริมณฑลไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดจะชอบแบบสไตล์โหดๆอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ารถลูกค้าส่วนมากจะเป็น
อ่า
แก๊ป
แก๊ปไบค์แก๊ปฟูด
ลาล่ามูฟใช่จะเป็นจะเป็น street use ของจริงเลย
ครับ
ก็เลยจะมาสภาพแบบ
ตันตัน
หนักๆตันๆเลยแบกกระเป๋าด้วย
ตันตันเพอเออ
เยอะๆแบกกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋ามีกล่องด้วยเลยนู่นอย่างคันนู้นนู่น
แบกกระเป๋าด้วย ใช่แล้วอีกคันหนึ่ง
นี่ มีตะแกรงหลังเลยเห็นไหมอยู่มองทะลุไปเลยเดี๋ยววิ่งมาทางนี้
อ่า วันนี้ก็สามคันแล้ววันนี้ก็สามคันแล้วครับ
อือหือ
สามคันแล้ว
ก็ต้องบอกว่า
ถ้านึกถึงประวานนึกถึงหนึ่งหกแปด Shop จริงๆ
เออ
เพราะว่า
นี่นี่นี่มาแล้วอีกคันหนึ่งเพิ่งประกอบเสร็จแล้ว
ผ่านมือ
ตะกร้าหน้าพร้อม
ใช่ครับ
เรียกว่าข้างหลังเรียกอะไร
เมื่อวานมี top
แหลกแหลกแหลกเออ
เมื่อวาน top form โหดกว่านี้อีก
เป็นไง
ทั้ง roll bar ทั้งชิวทั้งอะไรสิบสี่แรงครึ่ง
สิบสี่แรงครึ่ง
ส่งงานกลับมาหน้าไมล์ร้อยห้าสิบโอ้โหไปได้ไง
โอ้โห
ไม่คันมันแรงมันแรงจริงๆนี่ผมก็ไม่เข้าใจไม่อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกปัจจัยมันมาจากโรงงานแล้วเราทำแค่นี้
ครับ
ผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนมาก
ว่ามันมาจากไหน
ส่วนมากการันตีว่า ถ้ามาพื้นฐานคันเดียวกันน่ะ ถ้า คิดว่าคิดว่าฟัดได้หมดหมายถึงแบบ พอฟัดพอเปียกได้หมด
สู้ได้ยังไงก็ดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน
ดีจากเดิมแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน โดย character โดยทรงกราฟแล้ว
ครับ
ดีอืม
ก็ฝากถึงน้องๆที่ สายประวานสาย street use เลยกันใช้งาน
ใช้ประวานอยู่ แต่ถ้าแนะนำแบบโหดๆห้าเจ็ด
โหดมีโหดอีก ห้าเจ็ดเออเขาบอกว่าห้าเจ็ดที่ร้านตอนนี้แรงมากเดี๋ยวไปไปไปอีกหนึ่งคลิปแล้วกันพาชม
ส่วนมาก ได้ได้ครับ
ห้าเจ็ดตัวโหดเลยของ
ทั้งบังลมทั้งประวานเลยวิ่งได้ทั้งคู่วิ่งได้ทั้งคู่ตอนนี้ครับ
ครับ อืมก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
เดี๋ยวส่งท้ายหน้าไมค์คันนี้เดี๋ยวให้ช่างชินไป
อ่าเอาชิน
ช่างชินไปเก็บหน้าไมค์มาให้เออ
อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอ่ะใครชอบก็ทักที่เพจหนึ่งหกแปดช็อปเลย
ใช่ว่า ใครชอบอารมณ์หน้าไมค์ดูหน้าไมค์อย่างเงี้ยเออเป็นยังไงอย่างเงี้ย
เออ แล้วเดี๋ยวไปติดตามชม อี พี ต่อไป
ได้เลย
ร้อยหกสิบ
ฝากติดตาม
ได้ยินข่าว
ส่วนมากถ้าช่างชินขี่ได้ได้ได้ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นน้องตัวขี่ก็บวกพี่
ครับ บวกเลย
คือเคยทำ top สุดตอนนี้อ่ะ ร้อยหกแปด
ร้อยหกแปดเออ
ร้อยหกแปดร้อยหกแปดเป็นตัวขี่เป็นตัวขี่เป็นน้องตัวขี่
โอเคแล้วคลิปนี้อ่ะทิ้งท้ายไป
จังครับตัวซ้ายไหมครับ
กหนึ่งหกแปดเว้ยกหนึ่งหกแปดเว้ยกหนึ่งหกแปดเว้ย